สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สถานการณ์รักชาวธาตุไฟนะคะ ครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ สถานการณ์รักช่วงนี้นะชาวธาตุไฟนะ ตัวตนของคุณเนี่ย กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้ว่าตัวเองอะนะคะ มีคุณค่า เรามาขยายพลังงานของคุณนะคะ สถานการณ์ครึ่งแรกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำชาวธาตุไฟ ขอขยายพลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานไพ่บอกว่านะคะ คุณอะคิดสิ่งเก่านะคะ และคิดว่าจะทำอย่างไรให้สิ่งที่คิดเนี่ยนะ สิ่งที่คิดแบบว่า เออเรารู้สึกเหมือนว่าไม่มั่นคงนะคะ ไม่มั่นคงทางอารมณ์ สิ่งเก่าเนี่ย คุณต้องตัดออกไปนะคะ ด้วยความแบบต้องรีบจบอะรีบจบตัวตนของคุณแบบว่าคุณต้องรีบจบสิ่งเก่านะคะ เพื่อไม่ไม่ให้มันดึงสถานการณ์พลังงานตัวคุณที่จะ move on ต่อไปนะคะ ในความสัมพันธ์ คุณบอกคุณต้องจบแล้วแหละนะคะ ถ้าสถานการณ์นี้เป็นแบบเอ่อเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะคะ เหมือนจะเริ่มแต่เริ่มไม่ได้นะคะ คุณก็เลยคิดว่าไม่อยากจะคิดสิ่งเก่าสิ่งเดิม และสิ่งอะไรที่มันทำให้เราร้อนรนใจร้อนรุ่มใจนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยของคุณนะคะ คุณเลยบอกว่าฉันจะต้องตัดสินใจจบสิ่งนี้ในความคิดของฉันเอง เพื่อฉันจะเริ่มสิ่งใหม่นะคะ เริ่มงานใหม่ เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ หรือเริ่มใหม่กับตัวของคุณเองก็ได้ ในลักษณะของความมั่นใจในตัวเองนะคะ จะไปจากตรงนี้นะ อะไรสิ่งเนี้ย จะไปจากตรงนี้คือไม่อยากคิดเรื่องเก่าและคนเก่าที่มันไม่สามารถเริ่มได้ในความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนจริงจังได้อะนะคะ คือเรารู้สึกเหมือนว่าเราไม่อยากรอเรารีบอะนะคะ สถานการณ์ไม่ไม่รอคอยเราแล้วนะคะ เป็นสิ่งนี้นะ ชาวธาตุไฟใช่หรือเปล่านะคะ คอมเมนต์บอกหมอแจนหน่อย มาดูซินะคะ คนของคุณนะคะ ห้าเหรียญ ความรู้สึกเหงา ความรู้สึกขาดแคลนนะคะ อ่ะ ห้าเหรียญขยายด้วยนะคะ เขาไม่บอกนะคะ หมายถึงว่าเขาไม่แสดงออกความรู้สึกนะคะว่าเขารู้สึกไม่มีคุณนะคะ ความรู้สึกที่ขาดแคลน ความรู้สึกที่เหมือนโดนด้อยค่าหรือหงอยเหงานะคะ แต่เขาอะรู้อยู่แล้วแหละว่าตัวเขาเองอะมีคุณค่า แต่เขาจะเก็บ เก็บความรู้สึกไว้ในใจที่เหมือนว่าคุณอะเออด้อยค่าเขาไม่เห็นค่าเขาอะไรสิ่งเนี้ยนะไพ่แม่งมันบอกแบบนี้นะนะคะ เขาบอกว่าโอเค ถ้าเกิดว่าคุณ จะเลือกจบ นะหมายถึงว่า ก็อยากให้สิ่งเนี้ยมันจบออกไปนะสิ่งที่มันเหมือนว่าเขาไม่สามารถทำงานในความสัมพันธ์ได้ นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะแสดงออกไม่ได้นะไม่มีบางสิ่งบางอย่างที่ ความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่ perfect หรืออะไรสิ่งนี้นะคะเขาไม่สามารถมีสิ่งนั้นให้คุณได้นะคะ ชาวธาตุไฟไปเจอสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็คนคนนั้น เลือกที่จะ ไม่แสดงออกอะไรนะเหมือนเหมือนว่า ตัดสินใจจะเลิกอ่ะจะไม่คุยต่อหรืออะไรสิ่งนี้นะคะในพลังงานคนของคุณนะคะ ทีนี้นะมันเป็นความกดดันนะสถานการณ์จริงในความสัมพันธ์ ช่วงนี้นะคะการยอมรับ การยอมแพ้มีความขัดแย้ง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ เหมือนว่าอีกคนหนึ่งก็อาจจะไม่มีเวลาให้อาจจะต้องทำงานแล้วก็ยังไม่อยากโฟกัสเรื่องเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรสิ่งนี้นะหมอว่ามันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่คนเจอใครถูก เจอคนที่ถูกใจแล้วแต่ไม่สามารถคบเป็นแฟนได้เพราะเขาน่าจะต้องเลือกทำงานก่อนหรืออะไรสิ่งนี้นะคะ หรือบางทีอาจจะหมายถึงว่าเราไปเจอใครบางคนที่เขาไม่พร้อมจะมีแฟน หรือจะไม่พร้อมขยับความสัมพันธ์นะสถานการณ์ความสัมพันธ์โดนกดดัน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะโดนกดดันในสถานการณ์นี้ให้คุณต้องรีบตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่งั้นคุณก็จะ move on ไม่ได้หรือไม่ได้เปิดโอกาสให้ตนเองนะได้ใช้ชีวิตมัวแต่คิดเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสิ่งนี้นะคะหรือตัวเขาก็จะตัวเขาก็จะยอมรับนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการความสัมพันธ์ที่จะไปข้างหน้าหรือมีปัญหาเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีความทะเลาะนะคะ ก็คือต่างคนต่างอยากเอาชนะกันแหละในความสัมพันธ์นะคะ สมมุติว่าอีกคนหนึ่งต้องการให้มันเป็นสิ่งนี้แต่อีกคนหนึ่งก็ไม่ได้คิดว่าจะทำตามความต้องการก็คือทำความต้องการของของตัวเองคุณก็ทำตามความต้องการของคุณเองที่คุณคิดว่าควรจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ตัวเขาก็คิดถึงความต้องการที่จะเป็นตัวของเขาเองนะคะ มีความย้อนแย้งมีความขัดแย้งแล้วก็มีความไม่เข้ากันนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่กดดันน่าจะไปกันไม่ได้นะคะ อืมไพ่ให้บอกแบบไพ่บอกสิ่งนั้นแหละนะ ก็บอกว่าอีโก้ความเป็นตัวตน นะคะ คนที่เคย คนที่เคยได้รับในความสัมพันธ์นะคะก็คือทำตัวว่าจะเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียวอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ อีกฝ่ายที่ต้องคอยดูแลหรือ take care ก็อยากจะเรียกร้องนะคะว่าให้อีกกดดันให้อีกฝ่ายหนึ่งเพื่อทำงานในความสัมพันธ์แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือไม่สามารถมีใครควบคุม control ได้หมอว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขามากกว่า คุณไม่สามารถไปควบคุม control เขาได้นะว่าให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือคุณไปใจดีกับเขาเพื่อจะต้องมาให้เขารักหรือให้เขาพัฒนาความสัมพันธ์เขาไม่สามารถทำสิ่งนั้นนะถ้าเขาคิดว่าเขาไม่พร้อมก็ไม่มีใครจะมาสั่งเขาได้อะไรประมาณนี้นะไพ่มันเล่าแบบนั้นนะคะเพื่อนๆทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะหก หกดาบ นะหกดาบมันเป็นลักษณะของ ไม่มีใครง้อใครอะนะเขาก็ไม่ง้อคุณคุณก็ไม่ง้อก็คือต่างคนต่างมีอีโก้แหละนะคะเอาง่ายๆแหละก็คือน่าจะยังไม่ได้มาคุยกันแหละช่วงนี้ครึ่ง ครึ่งแรก นะคะ กุมภาพันธ์นะ ต่างคนอาจจะคิดว่า ฉันจะทำงานหาเงินแล้วก็อยู่แบบนี้ก็ดีแล้วฉันก็โสดฉันก็มีความสุขเขาก็อาจจะคิดว่าเขาก็โสดเขาก็มีความสุข อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาก็คือให้เวลามันเป็นตัวคลี่คลายไปแล้วกัน ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้อะไรสไตล์เนี้ยอะไรคล้ายๆแบบนี้นะคะ ต่างคนต่างก็นิ่งอยู่ในพื้นที่ safe zone ของตัวเองนะคะ มุมมอง มุมมองในความสัมพันธ์ นะคะมัน มันต้องปรับตัวเยอะนะคะคุณอาจจะปรับตัวยอมรับกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เขาก็อาจจะปรับตัวยอมรับกับความสัมพันธ์หรือสิ่งที่คุณเรียกร้องหรือสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกหรอก นะก็เขาอาจจะไม่ได้สามารถทำสิ่งนั้นได้มันเหมือน ไม่สามารถขยับได้นะคะไปไหนไม่ได้อะไรสิ่งเนี้ย สมมุติว่าเขาเคยเป็นสิ่งไหนเขาก็จะเป็นสิ่งนั้นคุณเคยเป็นอย่างไรก็จะเป็นสิ่งนั้นอะไรสิ่งนี้นะคะ คือแบบไม่ได้อยากสนใจแล้วนะคะความสัมพันธ์นี้มันมีแต่เรื่องกดดันมีแต่เรื่องขัดแย้งมีแต่เรื่องแบบต่างคนต่างอีโก้เข้าหากันอะไรสิ่งนี้นะคะ เว เวลาผ่านไปมันก็อาจจะทำให้ ปัญหามันลืมเลือนไปไม่มีใครง้อใครนะคะเนี่ยในความสัมพันธ์นี้นะสถานการณ์ที่คุณเจอนะชาวธาตุไฟ คุณอาจจะไปเจอ พลังงานของราศีกรกฎนะคะหรือความสัมพันธ์ที่เป็นระยะไกล ความสัมพันธ์ที่ไม่มีความหวานไม่มีความโรแมนติกไม่รู้ว่าจะเอาอะไรอย่างไรอะไรสิ่งนี้นะคะเหมือนว่า ต่างคนต่างพยายามจะ move on ไปข้างหน้าแล้วแหละนะสถานการณ์เนี่ยไพ่มันเหมือนว่า ชาวธาตุไฟเองก็คือยอมจำนนว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มาเติมเต็มกับเรามันมีแต่ความกดดันนะคะมันมีความเครียดมันมีอีโก้ต่อกันเขามีอีโก้สูงนะคะเขาอยากจะได้รับการบริการอยากได้รับความรักนะคะจากเรานั่นแหละแต่เราก็ไม่ได้รับความรักจากเขานะคะเขาไม่ได้ให้สิ่งนั้นกับเราเราก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจที่จะยอมรับแล้วก็ move on แล้วก็มองเห็นคุณค่าในตัวของเราเองแล้วก็ให้เวลามันผ่านไปนะสถานการณ์มันเหมือนชาวธาตุไฟอ่ะพยายามตัดสินใจด้วยความเร็วมันเหมือนมีเรื่องคิดเรื่องเก่ากับคนคนนี้แหละไอ้คนนี้ของคุณนี่แหละนะคิดไปแล้วก็กลับมาคิดอีกเหมือนเดิมมันมันแก้ไขไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้คือความต้องการสองคนไม่ได้ตรงกัน มันเหมือนว่าเราไปเจอใครบางคนที่เขาจะไม่ได้พร้อมให้สถานการณ์ความสัมพันธ์แบบแฟนกับเรานะคะไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้แฟนหรือสามีในอนาคต หรือภรรยาในอนาคตกับเรานะคะคุณก็เลยคิดว่าโอเคฉันพยายามจะลุกขึ้นมานะเพื่อยอมรับอะนะคะไม่ให้ตัวเองคิดมากแล้วก็กดดันหรือรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในว่าเออใครคนหนึ่งมันไม่เลือกเราหรืออะไรแล้วแต่นะเราก็ให้เวลามันเป็นตัวเยียวยาหรือผ่านไปอะไรสิ่งเนี้ยนะมันเป็นคล้ายๆแบบนั้นนะ พลังงานบอกว่านะคะอาจจะเดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจนะคะกลับมามี passion activity อะไรของตัวเองอะไรสิ่งนี้นะโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะไพ่มันแนะนำแบบนี้นะจ๊ะชาวธาตุไฟเอาราคาประมาณนี้นะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะอย่าลืมนะว่าอันนี้เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สมาชิกช่องจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะ สิทธิพิเศษสมัครสมาชิกช่องหรือดูดวงส่วนตัว ดูราคาก่อนว่าเราจ่ายได้ในราคาไหนนะคะพร้อมโอนแล้วถึงแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ